Yeah.
กราบสวัสดีพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับ คลิปชี้เป้า คลิปนี้เรามีรถตู้เล็กอเนกประสงค์มานำเสนอกันนะครับ นี่ใครที่กำลังมองหารถตู้เล็กไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับลองดูคันนี้ คันนี้เป็นรถ Daihatsu S ร้อย ครับ ของดีพิมพ์นิยมครับ รุ่นนี้ได้รับความนิยมมากครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่อยู่ระหว่างเก่ากับใหม่ครับนะ ไม่เก่าซะทีเดียวครับ แล้วก็ไม่ใหม่จนเกินไปครับ อะไรยังถือว่าหาไม่ยากครับ จึงเป็นรุ่นยอดนิยมครับนะ แต่คันนี้ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องเครื่องนะครับ ผู้ซื้อไปก็คงต้องเอาไปทำต่อกันนะครับ เพราะว่าผู้ขายแจ้งไว้ว่ารถคันนี้กินน้ำมันเครื่องนะครับ แอร์ไม่เย็น รถสตาร์ทแก๊สอย่างเดียวนะครับนะ ก็ใครที่เป็นสายปั้นนะครับ หรือว่าเป็นช่างอยู่ก็คงไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ แลกกับราคาค่าตัวที่ถือว่าไม่สูงมากนะครับ จะอยู่กลางๆครับ เพราะว่าบางรุ่นถ้าเป็นสภาพดีๆหน่อยก็รุ่นนี้ก็จะราคาอยู่เกือบๆสองแสนนะครับนะ แต่คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ ใครที่อยากได้รถตู้ไว้ใช้งานนะครับ ก็ลองดูครับ คันนี้ถ้าเป็นผมนะ ในกรณีที่ว่าเครื่องมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามีงบยก ถ้ามีงบแนะนำให้ยกเครื่องใหม่เลยดีกว่าครับ ใส่ตระกูลพวก เค สาม ครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เข้าไปนะครับ คันนี้ถือว่า <coughs> ถึงไหนถึงกันเลยครับ ถ้าลงเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ครับ ตระกูล เค สาม นะครับ คือวิ่งเนี่ย หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก นี่ได้สบายครับ หรือว่าจะใส่โบเพิ่มก็ได้นะครับ นะ คือมันไม่ได้แปลกใหม่ครับ เพราะว่าในกลุ่มส่วนใหญ่เขาก็วางเครื่องตัวนี้กันนะครับ ถ้าอยากได้ความแรงนะครับนะ ใช้งานขับไม่เหนื่อยครับ เพราะว่าถ้าเป็นเดิมๆเขานี่ ซีซี เขาจะน้อยครับ ก็ขับได้ปกติใช้งานทั่วไปครับ แต่ว่าถ้ากรณีอยากจะไปทำรถวิ่งต่างจังหวัดด้วยครับ ขับง่ายๆไม่เหนื่อยครับ ก็แนะนำลงเป็น เค สาม ครับนะ รถคันนี้อยู่นนทบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจจะ เข้าไปดูตัวจริงครับ ก็ ติดต่อไปทางเบอร์โทรศัพท์ได้ครับ ผมจะติดลิงก์ผู้ขายตรงไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ยังไงก็โทรไปสอบถามรายละเอียด เกี่ยวกับรถคันนี้ดูก่อนนะครับ เรื่อง ทะเบียนครับ เออ ทะเบียนคันนี้ขาดต่อหนึ่งปีนะครับ นี่ สรุปง่ายๆก็คือคันนี้ทะเบียนขาดต่อหนึ่งปี รถมีปัญหาเรื่องกินน้ำมันเครื่องครับ แอร์ไม่เย็น เป็นรถใช้แก๊สนะครับ ก็ ลองดูครับ ถ้าใคร รับได้ก็ ลองตัดสินใจดูครับกับราคารถ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับนะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เพราะว่า พูดกันตามตรงถ้า เป็นรถรุ่นนี้มันก็จะอยู่กันเกือบเกือบสองแสนครับตระกูลรถตู้นะ ตระกูลรถตู้นี่จะค่อนข้างแพงนิดนึงครับ เขาก็กะ ตั้งราคาไว้ให้ไปทำเครื่องครับ เพราะถ้าลงเครื่องก็อยู่ราว ราวๆ สามสี่หมื่นครับ ถ้าลงเครื่องใหม่นะ ยังไงก็ลองสอบถามรายละเอียดศึกษาข้อมูลกันดูก่อนครับ เรา ก็มาชี้เป้ากันเฉยๆนะครับ สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ